สวัสดีครับนักเรียนทุกคนเว็บสอนเลข .com มีโจทย์เตรียมอุดม ปี 2536 นะครับเราจะใช้พิทาโกรัสแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสามเหลี่ยมที่มันเท่ากันทุกประการนะครับมาใช้แก้ปัญหาสำหรับโจทย์ข้อนี้ อ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะครับบันได ยาว 50 ฟุตนะครับนี้ตรงนี้เป็นบันไดนะครับยาว 50 ฟุต 2 อันนะครับพาดด้านซ้ายกับด้านขวานะครับพาดกับกำแพงนะครับ2อันมีขนาด 48 นะครับแล้วก็ 14 บันได2อันนี้นะครับมีจุดกึ่งกลางอยู่นะครับมีจุดกึ่งกลางอยู่ซึ่งถามว่าจุดกึ่งกลางเนี่ยนะครับ มัน ห่างกันเท่าไหร่โอเคนะครับตามรูปนะครับตรงนี้เป็นมุมฉากเป็นมุมฉาก นะครับพาดกันอยู่นะ จุด A นะครับทีนี้ลองมาวางแผนก่อนนะครับโดยปกตินะครับมองรูปเนี่ยบางทีรูปก็อาจจะบิดเบี้ยวนะครับแต่ว่าก็จะพออนุมานเซนได้นะครับว่า เราจะต้องทำยังไงครับสังเกตว่า โจทย์นะครับให้รูปสามเหลี่ยมครับเป็นลักษณะรูปสามเหลี่ยมมาสองรูปนะครับทีนี้รูปทางด้านฝั่งซ้ายนะครับจะเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับเป็น 48 ครับความยาว 48 นะครับ1ฟุตทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ 50ครับจากพีทาโกรัสนะครับมันจะทำให้เรารู้ว่าตรงนี้ครับควรจะเป็นเท่าไหร่ครับแล้วก็จากนะครับอีกบันไดหนึ่งทำ50 ฟุตเท่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่า รู้ตรงนี้นะครับรู้ด้านขวาครับด้านทางขวานะครับแล้วก็ ตรงนี้50เราก็จะรู้ตรงนี้เหมือนกันตอนนี้กำหนดชื่อจุดก่อนครับตรงนี้เป็นจุด B แล้วกันนะครับตรงนี้เป็นจุด C นะครับนี่จุด K นะครับจุด M จุด R และจุด S นะครับ RS นะครับผมว่าคงมองเห็นนะครับพอมองเห็นนะครับ จากรูปนะครับเราจะเห็นว่า สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับมันมีความเท่ากันทุกประการครับโดย จะต้องเป็นลักษณะแบบใดแบบหนึ่งครับด้านมุมด้านมุมด้านด้าน นะครับหรือ พวกมุมด้านมุมอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเราจะต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับว่ามันมีความเท่ากันทุกประการนะครับถ้าเกิดว่าเมื่อไรที่มันเท่ากันทุกประการเราจะสามารถนะครับสรุปได้ว่า มุมนะครับตรงนี้น่าจะเท่ากับมุมตรงนี้และมุมตรงนี้เท่ากับมุมตรงนี้นะครับดังนั้นแต่ถามว่าเกี่ยวอะไรกับสามเหลี่ยม ARS นะครับ ARS ครับถ้าเกิดว่าเรารู้ นะครับว่ามุมตรงนี้เท่ากับมุมนี้และมุมตรงนี้เท่ากับมุมตรงนี้นะครับมันอาจจะนำไปสู่การสรุปได้ว่านะครับมุมนะครับ RAS ตรงนี้อาจจะเป็น 90 องศา ถ้าเมื่อไรที่มุม A นะครับ RAS ตรงนี้เป็น 90 องศาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเขาบอกสเกลตรงนี้นะครับโอเคนะครับเขาบอกไกลๆมาว่าอยู่จุดกึ่งกลางนะครับเป็น 25 นะครับแล้วตรงนี้นะครับ AS ก็เป็น 25 เหมือนกันงั้น RS ก็คงจะ หาได้ไม่ยากนะครับทีนี้เรามาลอง หากันนะครับ จากพิทากอลัสนะครับ เอาสูตรพิทากอลัสมาก่อนเลยนะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองนะครับโดยที่ AB นะครับเป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับแล้วก็ ด้าน C นะครับเป็นด้านตรงกันข้าม มุมฉากนะครับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันนะครับเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองนะครับจากลักษณะ นี้นะครับเราจะได้ว่านะครับไอ้ตัว KA ด้าน KA นะครับ กำลังสองบวกด้วยด้าน BK นะครับแทนค่าเข้าไปเลยนะครับ48กำลังสองก็ควรจะเท่ากับด้าน BA นะครับซึ่งโจทย์กำหนดให้มาเป็น 50เราทำการย้ายนะครับย้ายฝั่งนี้ มาลบนะครับไม่ความรักแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่เข้าใจครับ50กำลังสองนะครับย้ายไปนะครับกลายเป็นลบ48กำลังสองครับทำการถอดรูททั้งสองข้างนะครับ มันจะกลายเป็น KA กำลังสองถอดรากเท่ากับ50กำลังสองลบ48กำลังสองถอดรากทั้งสองข้างตรงนี้เราจะเห็นว่าล่างนะครับมันจะตัดกันออกไปนะครับเหลือด้าน KA ที่เราอยากรู้นะครับกระจายนะครับ50กำลังสองออกมาเลย นะครับแล้วก็เอามาลบ68กำลังสองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้ครับบางทีเราอาจจะใช้ สมบัติของผลต่างกำลังสองเข้ามาช่วยก็ทำให้มันดูง่ายขึ้นนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็น50นะครับลบ48ครับ คูณกับ50นะครับบวก48มองเห็นไหมครับตัวอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับมันจะเป็นหน้าลบหลังนะครับคูณด้วยหน้าบวกหลังนะครับอย่าลืมรูทนะครับ รูทด้วย ทำต่อมาเลยนะครับ50ลบ48ครับ2ตอนนี้ก็เป็น59 8นะครับ ถอดราก2 9 8ครับ2 9 8เป็น196นะครับ KA นะครับ196ครับถอดรูทได้14ครับรู้แล้วนะครับว่า KA เท่ากับ14นะครับเขียนไว้นะครับ4สามเหลี่ยม ครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี้นะครับ มันเริ่มจะ มีความ เท่ากันทุกประการแล้วด้าน BA นะครับ50ครับเนื่องจากบันไดยาว50นะครับเท่ากับด้าน AC นะครับ เนื่องจากบันไดยาว50นะครับ1คู่นะครับด้าน1คู่ นะครับนี้ด้านนะครับ KA นะครับขนาด14แล้วก็ด้าน CM ขนาด14นะครับจากการหานะครับแล้วก็จากโจทย์กำหนดนะครับ คู่ที่2แล้วนะครับนี่มุมฉากนะครับ K กับมุม M นะครับมุม K กับมุม M มีขนาดเท่ากัน90องศาเท่ากันเป็นมุมฉากเนื่องจากโจทย์กำหนดให้นะครับดังนั้นจึงสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมทางด้านซ้ายนะครับกับสามเหลี่ยมทางด้านขวานะครับ มันเท่ากันทุกประการเมื่อมันเท่ากันทุกประการนะครับเราจึง สามารถระบุได้ว่า AM นะครับมันควรที่จะมีขนาด 48 นะครับอ้าวทำไม 48 ก็มันเท่ากันทุกประการนะครับดังนั้นมุมนะครับทุกมุมก็ต้องเท่ากันแล้วก็ด้านทุกด้านก็ต้องเท่ากันนะครับตรงนี้ 50 48 14 ตรงนี้ 50 นะครับ 14 ดังนั้นตรงนี้มันก็เลยต้องเป็น 48 ต่อมานะครับเมื่อซ้ายกับขวานะครับมันเท่ากันทุกประการ นะครับเราจะเขียนไว้นะครับว่าสามเหลี่ยม K B A นะครับเท่ากันทุกประการกับ สามเหลี่ยม A C M ครับดังนั้น เราจะเห็นว่ามุมตรงนี้นะครับมันจะต้องเท่ากับ มุมตรงนี้นะครับมันจะต้องมีมุมที่มันเท่ากันเป็นคู่ๆนะครับมุมที่มันแหลมที่สุดมันก็ต้องเท่ากับมุมที่แหลมที่สุดนะครับนั้นจึงสรุปว่ามุม ตรงนี้นะครับ มีขนาดเท่ากันครับเขียนสัญลักษณ์ไว้นะครับแล้วก็ มุมตรงนี้นะครับ มีขนาดเท่ากันต่อมานะครับถ้าเราให้มุมตรงมุม B ตรงนี้นะครับมุม B นี้มีขนาดเท่ากับ x นะครับดังนั้นเนี่ย มุม ตรงนี้นะครับซึ่งมันเท่ากันก็คงจะต้องมีขนาด x เหมือนกันนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าเราให้มุมตรงนี้นะครับ มีขนาด y ครับดังนั้นมันก็ควรจะมีขนาด y เท่ากันกับมุม ตรงนี้นะครับเพราะว่า เราหามาแล้วจาก สามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการทีนี้ครับ จาก มุมภายในสามเหลี่ยมนะครับมุมภายในสามเหลี่ยมจะเห็นว่าสามมุมนี้นะครับมองสามเหลี่ยมที่อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ มุมภายในนะครับมันจะต้องบวกกันได้180องศานะครับมุมภายในสามเหลี่ยม มุมสามเหลี่ยมนะครับ เป็น180องศานะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงสรุปได้ว่านะครับ มุม K นะครับ บวก x บวก y นะครับ ต้องเท่ากับ180ครับ เนื่องจาก มุม K นะครับมันเป็น90องศานะครับเป็น90องศางั้นเราเขียนแทนไปนะครับ90บวก x นะครับบวก y เท่ากับ180นะครับย้ายข้าง ไปด้านขวานะครับ x บวก y เท่ากับ180ลบ90เพราะฉะนั้นมุม x บวก y นะครับจะต้องเท่ากับ90องศานะครับ สังเกตนะครับว่า มุมนะครับมุมที่ A นะครับมุมใหญ่นะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับมุม A นะครับ KAM นะครับเราเป็น KAM แล้วกันนะครับ KAM เนี่ยมันควรจะมีขนาด180องศานะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับเป็นเส้นตรง ถ้าเกิดว่า x นะครับบวก y เท่ากับ90แล้วนะครับ ตรงเส้นตรงตรงนี้นะครับ ตรงเส้นตรงตรงนี้180องศานะครับ เขียนไว้ก่อนนะครับ K A M นะครับเท่ากับ180นะครับ เขียนเหตุผลไว้นะครับ เส้นตรงนะครับ มุม เส้นตรง KAM 180 องศานะครับถ้าเกิดว่า x กับ y นะครับ y กับ x เนี่ยนะครับไปแล้ว90ดังนั้นเราจะเหลือมุมตรงนี้นะครับเป็น90องศา นั่นเองนะครับเพราะ180นะครับไปแล้ว90ต้องเหลือ90องศานะครับ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่านะครับ สามเหลี่ยม RAS นะครับ เป็น สามเหลี่ยม มุม ส่วนสัญลักษณ์นะครับมุมฉากนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เห็นไหมทางด้านฝั่งขวานะครับเราจะลอกเอาสเกลของสามเหลี่ยม RAS นะครับมานะครับตามรูปนะครับมันเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นมุม90มุม A นะครับ R S นะครับมุมเท่ากัน RS นะครับเป็นส่วนที่ โจทย์ต้องการหา นะครับส่วน RA นะครับด้านนี้ มันเป็นครึ่งหนึ่งนะครับของบันไดซึ่งก็ควรจะมีสเกล 25 นะครับในทำนองเดียวกันนะครับ AS นะครับ AS ก็ควรจะเป็น 25 เหมือนกันนะครับเมื่อมันเป็น สามเหลี่ยมมุมฉาก ครับดังนั้น RS นะครับเราก็หาได้จากพิทาโกรัสด้านประกอบมุมฉากนะครับ RS RS ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันก็ต้องได้เท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่แล้วนะครับ 25กำลังสองบวกด้วย 25กำลังสองดังนั้น RS นะครับ ชัดเลยนะครับจะได้จากการถอดรูทของ 25กำลังสองบวก 25กำลังสองนะครับ25กำลังสอง กับ25กำลังสองบวกกันนะครับมันจะต้องได้25ตัวเดียวนะครับกับ25ตัวเดียวได้เป็น2ของ25กำลังสองนะครับยังงงนะครับยังงง ถ้าเกิดว่าเรายกกำลังสองนะครับไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยกกำลังสองของ25อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น625นะครับมาบวกกันเป็น1,250นะครับแล้วต่อรูทออกมานะครับมันจะยุ่งยากนะครับแต่ว่าถ้าใครคิดเร็วก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าเกิดว่าดูนะครับดูลักษณะ หรือว่ามันเป็นตัวร่วมก็ได้นะครับทำการบวกนะครับได้2 2 25กำลังสองนี้เราก็จะเห็นว่านะครับรากนะครับจะกระจายเข้าไปทุกที่นะครับมันก็จะมองเป็น แบบนี้ คูณกัน ครับ นี้ก็ตัดรากออกไปนั้นคำตอบมันก็จะเป็น25ครับนี้25นะครับสลับที่กันนะครับตามสมบัติของการคูณ25รูท2นะครับ25รูท2เป็นคำตอบนะครับ ที่เขียน